สำหรับ เอฟ ซี ที่รับชมช่อง Banpong Station นะครับ ปกติผมจะไม่ถ่ายขบวน แปดห้า นะครับ แต่วันนี้ก็ชิวๆนะครับ เห็นเรียกร้องกันมานานเหลือเกิน เดี๋ยวจะถ่ายขบวน แปดห้า วิ่งผ่านบ้านโป่งให้ชมแล้วกันนะ ก็ว่าหวังว่าสักวันมันจะจอดบ้านโป่งได้สักทีนะครับ ก็เหลือขบวนเดียวแล้ว แปดห้า แปดหก ที่ไม่จอดบ้านโป่ง วันนี้ก็ดูขบวน แปดห้า วิ่งผ่านบ้านโป่งไปก่อนแล้วกันนะ